วันนี้มาซื้อปี้นะรถไฟไปหลวงพระบาง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเขาบอกว่าเต็มนะ อืมเมื่อวานนี้มาทีหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็มีแบบคิวยาวเลยนะ คิวยาวเลยครับ ตอนนี้ผมจะไปหลวงพระบางนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะนะตอนนี้เขาก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็จะปิดอีกครั้งหนึ่งตอนเที่ยงนะฮะ แล้วเปิดแล้วก็เปิดขายรอบบ่ายตอนบ่ายโมงนะฮะ อันนี้มาให้น้องกี้เขาซื้อให้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่มีเบอร์ธนาคารนะ ตอนนี้เขายังไม่ได้รับเงินสด ก็เลยต้องใช้ คิว อาร์ code หรือว่าใช้แบงค์นะ เป็นลักษณะของการโอนเงินก่อนนะครับ แล้วก็ค่าบริการอันนี้เนี่ยก็จะแพงกว่าไปซื้อที่สถานีรถไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบพัน กีบต่อหนึ่งปีต่อหนึ่งตั๋วนะครับ ที่ว่านะตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ขายตั๋วนะครับนั่นก็คือจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ไปหลวงพระบางนะฮะหรือว่าไปเมืองไซ ไปบ่อเต็นนะครับ ได้ขายปี้ตรงนี้นะครับ จากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงหลวงพระบางนะครับ อันที่สองก็คือ ที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเริ่มขายกันตั้งแต่ตอน สิบโมงนะครับถึงเที่ยงนะฮะแล้วก็พักหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็กลับมาขายอีกทีตอนบ่ายโมงนะครับถึงบ่ายสามบ่ายสามสามสิบนะครับ จนกระทั่งตั๋วหมดนะฮะนั่นคือเมื่อปี้หมดนะฮะเพราะถ้าเกิดปี้หมดแล้วเนี่ยเขาก็จะเลิกขายครับ แต่ละคนนะครับจำกัดเพียงแค่สองตั๋วนะครับสองใบเท่านั้นเอง ในเวลาที่ปีจำเป็นต้องตรวจสอบบัตรประจำตัวนะครับ นั่นคือพาสปอร์ตนั่นเองนะแล้วก็ใบยั่งยืนการสักวัคซีนครับที่เราพกกันมานะครับจากเมืองไทยนะฮะนั่นคือหมอพร้อมนะฮะก็คือพิมพ์ออกมานะครับ ยื่นไปที่ตู้นั้นนะครับแล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้ครับ บ่มีการบริการขายปี้ต่างสถานีนะครับหรือปี้สำหรับเด็กน้อย แล้วก็ไม่สามารถที่คืนตั๋วรถได้นะครับ ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราไม่ไปนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะคืนตั๋วรถได้นะครับ ไปขอเงินคืนได้ที่จุดสถานีเท่านั้นครับ นั่นก็คือสมมติว่าเรามาซื้อที่นี่นะครับ ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะคืนเนี่ยเราต้องไปที่สถานีเวียงจันทน์ครับ แล้วก็ณตรงนี้นะครับเขารองรับการชำระเงินเป็นแบบรูดบัตรนะครับ Union Pay นะฮะ คิว อาร์ Code One Pay นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ยังบ่รองรับในการชำระเงินด้วยเงินสดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเนี่ยก็คงจะต้องมีเอ่อ Union Pay หรือว่ามีทางด้าน คิว อาร์ Code นะฮะก็คือธนาคารของสปปลาวนั่นเองนะอัตราการขายนะตรงนี้นะฮะที่จุดขายเนี่ยเขาจะคิดค่าบริการเพิ่มครับในค่าตั๋วเพิ่มขึ้นที่ สองหมื่น กีบต่อหนึ่งใบนะครับ
สามโมงเบิดแล้วยังเหลือแต่เที่ยวเช้าเจ็ดโมงสามสิบ
ยังเหลือแต่เที่ยวเช้าเที่ยวแลงเด้
เที่ยวแรงเหมือนเจ้ายังเหลือแต่เที่ยวเจ็ดโมงสามสิบเที่ยวเช้าเที่ยวเดียวเลย
เจ็ด
ทันบ่
ตอนเช้าเหรอ
มีแต่ตอนเช้า
อ้อยบ่ทันเลย
บ่ทัน
บ่ทัน
หมดหมดเลยแม่นบ่
โดยยังเหลือแต่เที่ยวเช้า
อยู่อันอยู่อันศูนย์ใหญ่อันนั้นก็มี
โดยยุดน่ะอันยุดสถานีน่ะจะยัง
สถานียังบ่
เป็นเจ้า
โอ้
แต่อ่า
ซั่นเราไปสถานีบ่
มีมีแต่บ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงเข้าไปอีกเทื่อหนึ่ง
เจ้า
โดยเพราะว่าเขาจะจะเปิดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นหนึ่งโมงครึ่ง
สถานีเนาะ
โดยสี่โมงก็จะปิด
เจ้าขอบใจ ขอบใจหลายเด้
ขอบใจหลาย
อ
กลับไป
เฮา เฮาไปพุ่นเลยบ่ ก่อนไป
ตอนนี้ที่บูธตรงนี้เต็มนะ เพราะว่าเขาให้โควต้าไว้สำหรับที่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะไป หลวงพระบางตอนประมาณบ่ายสามก็เต็มตอนหกโมงเย็นก็เต็ม มีว่างเฉพาะตอนเจ็ดโมงเช้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้สามโมงเนี่ยเราต้องไปซื้อที่สถานี นั่นบอก
สถานีน่าจะมี
น่าจะมี เดี๋ยวลองคิดดูว่าจะเอายังไงดี
ต้องไปเบิ่ง
ต้องไปเบิก
ต้อง
กลับมาต่อคิวอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแผนนะฮะมันไม่มีตั๋วเลยนะ วันศุกร์ตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นก็เลยกลับมาต่อคิวอีกครั้งหนึ่งก็คือเราจะไปเช้าวันเสาร์ฮะตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปถามเขาอีกทีครับ นี่ นี่มาซื้อปี้เองเลยครับ ที่สถานีนะฮะนครหลวงเวียงจันทร์เมื่อกี้เราไปที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์ครับ ปี้หมดฮะ ตั๋วหมด เราก็เลยต้องมาดูที่นี่นะเผื่อจะมี ถ้าไม่มีเราก็คงจะต้องไปวันเสาร์ตอนเช้าเนาะ เรากำลังจะไปที่หลวงพระบางนะฮะ เราก็เลยมาทำวิธีการการซื้อตั๋วให้ดูนะครับ ว่าถ้าซื้อตั๋วที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์แล้วเนี่ย ถ้าตรงนั้นไม่ได้ เราก็จะมาดูอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ตรงสถานีรถไฟเลยนะครับ ตอนนี้นะ เรามาถึงที่บ่อนขายปี้แล้วนะ แต่ว่าปิด เปิดขายทีตอนบ่ายโมงครึ่ง อีกชั่วโมงครึ่งเลยอะมามาช้าไปนิดเดียวเอง อ๋อบ่ใช่ เวลาเปิดให้บริการคือหกโมงถึงสิบโมง ที่นี่ที่นี่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงนะ แล้วขายอีกทีคือบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสี่สามสิบนะครับ แล้วขายอีกรอบหนึ่งคือหกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม ตอนนี้คนเริ่มมารอซื้อปี้เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ตอนประมาณบ่ายโมงนะฮะเหลืออีกสามสิบนาทีนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าแล้วนะ อยู่ที่หน้าสถานีแล้วนะครับ แล้วก็จะมาซื้อ ตั๋วรถไฟนะครับ เพื่อที่จะไปเดินทางไปพรุ่งนี้นะฮะที่หลวงพระบางนะ ข้างนอกเนี่ยเขากำลังรอ ข้างนอกเนี่ยเขากำลังรอคิวกันอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีอีกที่หนึ่งนะฮะที่เราสามารถรอได้นะครับ นั่นก็คือ ตรงนี้ครับ นั่นคือเขตร้านค้านะครับ ข้างในเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเข้าไปนั่งรอได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ อ๋อข้างในนี่เย็นเลยครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์นะฮะ เขาเปิดให้เข้ามาข้างในนะ ตรงแผนกของร้านค้าแต่ร้านค้ายังไม่มีนะครับ แต่ว่าเขาเปิดให้ใช้ห้องน้ำด้านบนได้ครับ ก็ข้างในนี้ก็เปิดแอร์นะ เราก็มานั่งรอกันข้างในนี้ได้ แล้วก็เปิดห้องน้ำพิเศษก็คือด้านบนเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าข้างบนเนี่ยเราเขาให้เข้าห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อพื้นที่ด้านบนคือจริง ๆ แล้วเป็นพื้นที่ของร้านค้านะ แต่ว่าร้านค้ายังไม่สำเร็จดี ยังไม่เสร็จดีนะฮะและตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักเที่ยงยี่สิบนะครับ ก็ยังไม่มีขบวนต่อไปนะฮะ ก็เลยจะไม่มีผู้คนนะฮะ คิดว่าขบวนตอนต่อไปเนี่ยก็น่าจะประมาณสักประมาณบ่ายสามนะฮะ หรือห้าโมงเย็น ตรงนั้นนั่นเองนะฮะ นั่นคือห้องน้ำที่เปิดใช้บริการนะ ก็คือว่าคนจากภายนอกที่รอซื้อตั๋วรถไฟนะครับ ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาข้างในนี้ได้นะฮะ เดินเข้ามาชั้นสองครับ แล้วก็มีบริการห้องน้ำนะ แล้วผมก็เห็นว่าตรงข้างนอกฮะทางด้านขวามือกำลังสร้างห้องน้ำนะฮะ อยู่ด้านนอกครับกำลังต่อเติมกันอยู่ครับแหมสบายดีเราเจอเอฟ
นะ สบาย
ซี
มาจากเท็กซัส
มาจากเท็กซัสมาอเมริกา
เท็กซัสฟอร์ตเวิร์ธเท็กซัส
อ๋อแล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
ที่ไปเมืองหลวงพระบางครับ
คือกันเลยนี่ก็มาซื้อเหมือนกันเมื่อกี้ไปที่อ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์บอมีหมด
ครับ อ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์โมมี
จะไปเมื่อไหร่
<laughs> ไปไปตอนสี่สี่โมง
อ๋อสี่โมงรอบนี้เลย อ๋อ นี่ซื้อเพื่อจะไปมื้ออื่น
มื้ออื่น
บอมี
โอ้โมมี
มีแต่ตอนเช้า
มีแต่ตอนเช้า
ก็เลยมาซื้อที่นี่เขาบอกเผื่อจะมี
อ๋อ ครับอ่าโชคดีโชคดี
อ๋อขอบซี
ลองเลย
ขอบใจหลายเจอกันเนอะ
<laughs> ครับ เป็นเป็นเอฟ ซี พี่นะ ติดตามพี่ตลอดครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อ๋อแล้วแล้วคิดว่าจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะครับ
ก็ต้องมานะ
เสี่ยง
ต้องมาเสี่ยงนะ
ครับเสี่ยง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ถ้าได้แล้วดูมาโชว์กันนะ
ครับ ครับ
เปิดแล้วครับ ตอนนี้ตอนบ่ายโมงสามสิบนะ เปิดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเราจะได้ปี้กันไหมได้ได้ตั๋วกันไหมนะฮะ <laughs> ตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะ ทุกคนลุ้นกันหมด <laughs> เมื่อกี้ไปที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ฮะเต็มหมดเลย เลยต้องมาซื้อที่นี่นะ <laughs> ไปไหนครับเนี่ย
หลวงพระบาง
หลวงพระบางคือกันเลยหลวงพระบางหลวงพระบางหมดเลยเนี่ย
อ่า วันที่เช้า
แม่มีงานเนาะบุญส่งเรือปะ
อ่า
ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้จะไปเปิดเปิดห้าง
มาวันที่สาว อ่า
ฮ้านอยู่ไส
หึ
เปิดฮ้านอยู่ไส
เปิดอ่าลอตเตอเรียสาขาหลวงพระบาง
โอ
อ่า
้
ไม่รู้
รู้ความลำบากเขาแน่
อ่าแมนแถวนี้มื้ออื่นนะ มื้ออื่นเข้าก่อนเนาะ <laughs>
บ่
อันนี้คือเที่ยวต่อไปนะครับ คือบ่ายสามนะฮะ อันนี้บ่ายสามก็จะเป็นแบบว่าเอ่อนนครหลวงเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางนะฮะรอบบ่ายสามแต่ของเรานี่จะไปพรุ่งนี้นะฮะมื้ออื่น แต่ว่าเราก็ต้องมาซื้อที่นี่นะครับ เพื่อที่เราอยากจะได้เที่ยวที่เราต้องการนะครับ ก็คือบ่ายสามเหมือนกันครับ มาดูกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นชั้นธุรกิจเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดแสน เจ็ดแสนอยู่ที่ประมาณพันห้าร้อยเลยนะครับ นั่นคือถ้าเกิดเป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นนักธุรกิจเนี่ยพันห้าผมว่าราคาก็พอๆกันกับตั๋วเครื่องบินเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชั้นธรรมดาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่านะครับ ชั้นสองเนี่ยอยู่ประมาณสองแสนนะฮะสองแสนสี่ก็อยู่ประมาณสักก็ประมาณห้าร้อยบาทนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยเป็นเหมือนรูปทรงไข่นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณพันห้าร้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชั้นหนึ่งเลยนะครับ เป็นสองที่นั่งนะฮะ ที่นั่งใหญ่ๆเนี่ยก็อยู่ประมาณสามแสนกว่ากีบนะฮะ เกือบสี่แสนกีบ ก็เกือบประมาณสักแปดเก้าร้อยบาทนะฮะ ตอนนี้ลุ้นเลยนะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ คิดว่าได้ปะ
ได้ ได้
นะ ต้องได้เนาะ
ต้องได้ละ
ต้องได้ มาถึงนี่แล้วเนาะ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ
ตอน ตอน แรงได้ปะ มือ เต็มมือแม่นบ่เป็นวันที่เช้าตอนเช้าเด้
ได้ ก็เป็นวันเสาร์
วันเสาร์ตอนเช้าที่เช้าแปดโมงหรือเก้าโมง
โดยก็แปดโมง
แปดโมง แปดโมงตอนเช้าเอาธรรม
ตกลงเราไม่ได้ไปวันศุกร์นะครับ เต็มหมดฮะ เราก็ได้ไปวันเสาร์ตอนเช้านะ ตอนเก้าโมง ก็แสดงว่าตรงเวียนเทียนเซ็นเตอร์กับที่นี่ก็ลิงก์กัน
ลิงก์กัน
นั่นเนาะ เนาะ ก็ไม่มีเนาะ
วันเวลา ทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ใจ
ได้แล้ว
ผู้คนยังงดงาม
ตกลงได้ตั๋วแล้วนะ แต่ก็ไม่สามารถไปพรุ่งนี้ได้นะ ก็คือว่าผมได้ไปวันเสาร์นะฮะ แต่จริงๆแล้วมีนะครับ เมื่อกี้วันนี้วันพฤหัสนะครับ แล้วก็มีคนมาซื้อตั๋วณวันนี้เลยนะ เขาก็ได้กันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งรอดูนะฮะ ว่าจะมีคน cancel หรือเปล่า แล้วก็ จะโชคดีได้ตั๋วกันหรือเปล่านะฮะส่วนผมเนี่ยผมต้องการไปหลวงพระบางนะฮะตอนประมาณเย็นๆฮะช่วงประมาณสักสามโมงหกโมงเนี่ยไม่มีนะครับจะมีก็มีตอนเช้านะครับก็ไม่ทันนะฮะ ก็ถ้าใคร พอที่จะเอออยากไปตอนเช้าจะวันเวลาไหนก็แล้วแต่หรือว่าก็ลองมาดูนะฮะจะเป็นวันเวลาไหนก็ลองมาดูนะฮะเผลอๆอาจจะได้ตั๋วกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยก็จะไปวันเสาร์ตอนเช้ากันครับ
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรา